ยะฮัลโหล Shiroyasha Zerim จากเพจ Facebook และช่อง Channel YouTube Shiroyasha Channel นะครับเซริม multi stream ทุกวัน สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอ่อกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งสองช่องทางด้วยนะครับ วันนี้เซริมมี Highlight ต่างๆมาให้ดูกัน เราไปดูกันว่าในหนึ่งคืนเซริมทำอะไรบ้าง ไปกันเลย
อยากรู้อยากเห็นต้องรอ คือแบบ จิตใจอยากเผือกเต็มที่อะตอนเนี้ย อยากรู้ว่าเขาทำอะไรกันทำไมเขาต้องมารวมตัวอะไรกันตรงนี้ เออ และเยอะด้วยนะ คือ จิตใจด้านอยากเผือกเนี่ย เยอะมากเซริมอะ <laughs> ถ้ามีคนบอกขอเผือกหน่อยนี่คือแบบ เซริมโผล่หน้าไปคนแรกจ้า เซริมต้องได้เผือก ทำอะไรกันอะ อยากรู้ว่าอยากรู้ อยากรู้ เฟดจอยอ้าว ทำไมอยู่ดีๆผมได้จอยเข้าเฟดเฉยเลยอะ เฟดเลเวลห้าสิบไอ้บ้า กูรู้แล้วมันอะไร <laughs> โอ้โห โอ้โห ผมเพิ่งเลเวลเท่านี้เอง กูรู้แล้วมันคืออะไร เข้าใจทุกอย่างแล้วขอรับ โอ้โห ก็ว่ายืนรออะไรกัน โหอัด skill กันอ้าโดนมดกัดทุกคนช่วยด้วย แล้วผมเลเวลสิบสี่ โอ้โหเลเวลห้าสิบโอ้โหโอ้ บอส โอ้ อะไรครับเนี่ย อยากรู้ ขอช่วย ขอช่วยด้วย damage เดียวก็เอา เออ ขอช่วยตี ช่วยตี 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 ช่วยตีทุกคน แอบ แอบยิงเธออยู่ไกลๆ แอบยิงอยู่ไกลๆ อ๋อ เพื่อสิ่งนี้เข้าใจทุกอย่างแล้วตกใจเกือบตาย <laughs> ผมว่า เอ๊ะ มันยืนรออะไรกันวะ เลเวลสูงๆทั้งนั้นเลยคนที่มายืนรอกันอะอ๋อ เฟด โอเคเข้าใจแล้ว เราแอบยิงอยู่ไกลๆ อย่างมากเราเรามีส่วนช่วย เราน่าจะมีส่วนช่วยในการ ใช้ skill เราน่าจะมีส่วนส่วนร่วมที่แบบว่าลง skill ตีอยู่เหมือนกัน เออ มามาเผื่อจะได้เวลเผื่อได้เวลไม่ใช่อะไรหรอกเผื่อมีเผื่อได้เวล เผื่อแบบขึ้นมาอีกทีเลเวลยี่สิบเลยตีบอลเลเวลห้าสิบ คือแบบอะไรวะเนี่ยตกใจหมดเลย โอ้โห หุ่น เอ็ม เอ เอ็กซ์ ห้า คือหุ่นอะไรวะเนี่ยเท่ชิบโป่งผมใช้ skill จนหมดอะ จะชนะแล้วจะชนะแล้ว มีคนแทงให้มันสบายอย่างนี้นี่เอง ผมตอนนี้ผมเลเวลสิบสี่นะจบแล้ว phase complete
จบไปแล้วนะครับกับ Highlight ทั้งหมดเอาล่ะวันนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe หรือกดแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับในช่อง YouTube เนาะส่วนใน Facebook ก็ไปกด Follow กันไว้ด้วยล่ะเพราะเซริมไลฟ์ทุกวัน สองทุ่มสำหรับวันนี้ก็ see you next time see you when I see you จ้าเจอกันไม่ได้เจอกันนะทุกคนบาย